โอมึงโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ขอเอามะละกอมาต้มและไปทอดกับน้ำมันร้อนๆก็จะได้เป็นเฟรนช์ฟรายเด็กด้วยหน้าตาแบบนี้เลยครับ
ก็จะ
วันนี้เลิกเรียนผมกับน้ำมันมือเอามะละกอมาด้วย ตอนแรกว่าจะเอามาตำส้มตำเดี๋ยวเอาไปเอามาเปลี่ยนใจแล้วจะเอามาทอดเป็นเฟรนช์ฟรายดีกว่าครับ อย่างแรกผมจะทำหน้าที่ปอกเปลือก ส่วนน้ำมันมือมาก่อไฟต้มน้ำร้อนแล้วครับมะละกอของเราปอกเปลือกเสร็จแล้วผมก็จะต้องเอาเมล็ดข้างในออกก่อนครับ เพราะเมล็ดข้างในนี้กินไม่ได้ เสร็จแล้วก็เอามาซอยเป็นเส้นๆแบบนี้เลยครับ น้ำในกระทะเดือดแล้วก็เลยจะเอามาต้มต่อ และใส่ขมิ้นสั้นหน่อยสีจะได้สวยๆครับสำหรับขั้นตอนการต้มผมใช้เวลา7 นาที พอได้ที่สีสวยแล้วก็ตักออกมาจากกระทะเลยครับ ช่วยกันทำกันแค่2 คน ก็เลยจะใช้เวลานานหน่อยครับ ดูแล้วสีสวยเหมือนกันนะเนี่ย ผมกับน้ำมือจะทำการกระจายแบบนี้ แล้วก็เอาไปตากเพื่อให้น้ำแห้งสักหน่อยครับ แต่ดูแล้วถ้าไว้นานเดี๋ยวฝนจะมา ก็เลยไม่รอช้ามาทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ เอามาใส่ในถาดไม้เรียบร้อยต่อด้วยแป้งข้าวโพด แล้วก็คลุกไปมาเบาๆจนกว่าจะเข้ากันดี ตอนนี้น้องมือก็มาตั้งกระทะที่น้ำมันร้อนแล้วครับว้ามีคนร้องไห้แล้วหนึ่ง แต่ก็สู้ต่อไม่รอแล้วครับ ก่อนจะใส่ลงไปในกระทะต้องดูก่อนว่าน้ำมันร้อนหรือยัง รู้ว่าร้อนดีแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยครับ ใส่เยอะๆหน่อยเพราะว่าจะทอดแค่2 รอบ รอบแรกน้ำมันร้อนมาก ทอดไม่นานก็ได้มาแล้วครับ เฟรนช์ฟรายเด็กด้วยน่ากินสุดๆ น้ำมันมือเทไปรอบ2หมดเลยครับ ดูเหมือนเฟรนช์ฟรายอยู่นะครับถึงแม้จะไม่เหมือน 100%ได้ชิมแล้วนิดนึงกรอบอร่อยอยู่นะครับ แบ่งกันกินคนละน้อยคนละน้อยให้ค่อยๆกินเลยนะครับ ได้มาแล้วครับ รอบที่2โอ้โหงามบ่แพ้รอบที่1เลยเนอะพอสีล้อถ้าจะล่ามขนาดแต่ซดพริกแห้งสักถ้วยหนึ่งได้มาแล้วครับเฟรนช์ฟรายเด็กด้วยของเราวันนี้ พี่ๆให้เรา2 คนกี่คะแนนดีครับ เอามาจิ้มกับซอสพริกแบบนี้ กินแล้วพร้อมกับรับลมชมวิว อร่อยและมีความสุขที่สุดเลยครับผม